ຮະ?
ດຶງນອນນະ.
ສະບາຍດີ. ມານາອາກາດເຢັນແລ້ວເນາະ ນອນມ່ວນແລ້ວ. ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່? ເຮັດຫຍັງແດ່ແລ້ວມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ປູກ.
ໄດ້ຈັກວາແຫຼະແພນະ ຖັກນະ?
ແຖວສາມບ້ານແລ້ວ.
ຜາຍເບິດແລ້ວບໍ່ຊະ ຄືບໍ່ຖັກ?
ຜາຍຍັງຢູ່.
ເອົາມາຖັກນຳມື້ລະເລັກລະໜ້ອຍ.
ຍັງບໍ່ຖັກ.
ມີແຕ່ນອນ. ຢາທີ່ອັນເຄີຍໃຫ້ກິນນັ້ນ
ໂຕມັນເປັນແຜງນັ້ນ ໂຕນອນຫຼັບມັນງັບແຮງໂດນນະ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນຫຼາຍມື້ເລີຍ. ຍັງນອນຕໍ່ຢູ່.
ອາດຊິເປັນນຳເຄີຍຊິນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ?
ໂອ້ ແຕ່ກ່ອນມັນໄດ້ສູ່ນອນ ນີ້ນອນແຕ່ເຫິງ.
ແບບຄ້າຍໆເຮົາເຄີຍນອນແຫຼະນະ ນອນ ວ່າໃຫ້ພັກຜ່ອນກໍພັກຜ່ອນ <laughs> ພັກຜ່ອນ
ພັກຜ່ອນຈົນບໍ່ຈັກຫຍັງນະ ບໍ່ເຮັດຫຍັງເລີຍນະ.
ພັກຜ່ອນເບິດມື້ເລີຍບໍ່?
ເບິດມື້ເລີຍ ຕອນແລງກໍພັກຜ່ອນຕໍ່ເລີຍນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ຍາມມື້ແລງນີ້ນອນປະມານຈັກໂມງຈ້ະ?
ກິນຢາກໍນັ່ງ ທັນໄດ້ເຂົ້າກໍເທື່ອກໍນອນໄປແລ້ວ.
ແລ້ວກໍໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟຢູ່ລະຫວາ?
ໃຜ?
ມະນາວນີ້.
ບໍ່ນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍ ແຕ່ວ່າຈັກນັ້ນນະ.
ເອົ້າ ຄືຊ່າງ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບແມ່ນາຍນະພາ Channel ເນາະ. ໂດຍມາພົບມາພໍ້ກັນກັບແມ່ນາຍນະພາມື້ນີ້ ກໍຢູ່ພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທີ່ໄຮ່ທີ່ນາຂອງນ້ອງມະນາວເພິ່ນເນາະ. ມາຫາເພິ່ນມື້ນັ້ນ ເພິ່ນກຳລັງບຸນນ້ຳກັອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາເບິ່ງວ່າເພິ່ນປູກຜັກປູກຫຍ້າແລ້ວບໍ່ເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ໃນຜັກພ້ອມມາໃຫ້ເພິ່ນ ໃນຜັກຫອມປ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າອັນຜັກຊີນັ້ນແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນວ່າຍັງບໍ່ທັນມີໃນຜັກມື້ນະ. ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາ ກໍເຂົ້າໄປຫານ້ອງມະນາວກັນເລີຍເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຄອມເມັນ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນາຍນະພາແດ່ເດີເນາະ. ແລະກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ມີແຮງກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. <laughs> ພໍໄດ້ເງິນຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເວລາໄປອັນຖ່າຍຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳສ້າງກັອກລາວກໍເຮັດຮົ້ວແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ເດ້ ໃຄຢູ່ແຖວນີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີງົວມີຫຍັງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາສີ ມັນມີງົວເຂົ້າມາວົນ ມັນຫິວນ້ຳເລີຍ ສີຢ້ານຫັກໄດ້ນີ້. <coughs> ໄປ ຂຶ້ນໄປຫານ້ອງມະນາວປະພີ່ນ້ອງ.
โอ้โห
ตื่นจะนอน
ฮะ
ตื่นนอนเหรอ
สบายด
สีบายดี
มานาอากาศเย็นแล้วเนาะนอนม่วนแล้ว มาแต่เช้าคุณบ่
อืม
เฮ็ดหยังแน่เลยมื้อนี้
มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังปลูกแต่ผักบ้านแต่ผัก บ้านผักกินโคตรน้ำเอาเครื่องปลูกมันช่องว่าว่ะ
พักหยังจะหวาน
บ่ได้เอาขี้ฝุ่นมาปลูกครับ
พักหยังจะหวาน
บืนจากขี้ฝุ่นมาปลูกบ่หอม
หอมป้อมนี่
หอมอันนี้นะในไปนะ หอมพันนะ
ซื้อมาซ้นกันเลยมื้อนั้นว่าบ่มีว่าซั่น <laughs>
ได้หอมเป็นชื่อว่าให้ก็แม่นบ้านนานนี่
หอมป้อม
ถุงเท่าไหร่นะ
ทง5,000
5,000คือถุงน้อยแทน
เอ้าเพิ่นให้จำนั้นเนาะ
อืมถุงน้อยกว่าเนาะ
เห็นได้จ้ะ <laughs>
ชื่อบ้านน้อยบ่
แม่น
อืมบ้านนี่แบบถุงใหญ่นะ
น้ำมันเจ้านี่
อืม
แสดงว่าเขาอยากได้กำไรหลายเนาะ
อืม
<laughs> จะปลูกอันนั้นจะหว่านจะทุบก่อนอยู่บ่
บ่ถูก
แซ่แล้ว
ยังบ่ได้แช่สิแช่แม่นได้ตัวนี้ แช่ใส่ก็แม่น
หว่าน
บ้านบ่แช่ก็ออกแล้วว่าบ่
ออกคือกันหนังมันก็ซ่ากว่า
อืม
ข่อยก็บ่ได้แช่แต่เก่าก็มีแต่ทุบ ทุบแล้วก็หว่านโลด
อืมถูกบ่ บ่ถูกมันเป็นหยัง
นี่จะหว่านบนในเลยบ่
มันบ่ในเลย
จักมันเป็นหยังแหละเคยทุบ
อืม
รู้สึกว่าเวลาอัน
มันออกมันสิสองกกเนาะ
เฮาทุบแล้วมันออกไว
ออกไวบ่
คันเฮาหว่านไปโลดแล้วมันสิช้า
อืม
อันนี้ก็
นี่แช่มันหลายคืนบ่เนาะ
พวก บ่แช่แต่คืนเดียวแช่หลายคืนมันก็เน่า
อืม อืม
<laughs> ตามันบอดได้แช่หลายคืน
อืม
ฝนตก
แม่นบ่
ใบไม้บ่
อืมใบไม้
คือว่าลมอู้อยู่กะ
บ่น่ะมันหยาดเด้อพวกมันน่ะฝนน่ะ
คือว่าลมอู้อยู่กะคืออะไรคะย่อยแต่เจ้าน่ะ
อืมแม่นอ่อนร้อนเลย
ฮ้อนบ่
อืม
อาจจะเป็นน้ำอันสังกะสีต่ำเนาะ
อืม
คันแดด
ผลว่าน่ะ เนาะ
นึงว่าก็มันอ้าวผลนี่แหละ
ผลนะ
แม่น เป็นอะไรหยุ่มลองเบิ่งแลน้ำนะ
หยุ่มพืช
พืช
<laughs>
ออกแห้งอยู่บ่จ๊ะ
แห้งอยู่มันพืชนะ
ยามมันยังเป็นน้ำอีหยัง เอิ้นอีหยังวะสูบมันไหม้บ่
ยังใหม่อยู่เนาะ บ่ใหม่เก่าก็ มันผืดเยอะนี่ ไม้เก่าก็ช่องชุมอนเนาะหยุ่มชีวิตเนาะไอ้ชุมอนแบบออกแห้งกวกกวกอันนี้บ่ออกแห้งปานใดนะ
จะว่านี่ได้จ้ะ
ออกเกินน้อย
จะบ่ได้ติเอาบ่
อืมบ่ได้ติ
คือว่า
ตอนเพิ่นอยู่นะบ่ได้ติ
ถามมันเป็น หยังคือผืดแท้คือบ่ถามเพิ่น บ่ได้สูบเบิ่งบ่ตะกี้
ตะกี้ ตะกี้บ่ได้หยุ่มเบิ่งอยู่หักเพิ่นว่ามันเป็นน้ำมันนั่นยังใหม่เพิ่นน่ะ
เผื่อมันสิเก่าก็เมื่อยพอแห้งแล้วเนาะ
อืม
<laughs> บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มานาน
นะ อืม นะฮะ ก็มันแห้งซองเบิ่งอะ
บ่ได้แถวห้วยนี่บ่ได้แม่นดินทรายบ่
ใช่
ยันว่าดินทรายอันช่องสีซุ่มช่องหน่อไม้สิออกแท้
ซุ่มและแห้งกระแดง
เจ้าต่อยงิ้วในนี่บ่
อืมเพิ่นต่อยนี่ละ
มันเป็นแบบว่า
มันเม่งสิได้
<coughs> มันแห้งเขาเนาะ
อืม
น่ะแข็งครับ แกะก็มีนวลมีหยังอยู่บ่
อืม มีอยู่
เจ้าแกะมื้อนี้บ่
เพิ่นได้แกะแม่แกะ
นี่บ่อ้าวเจ้าไปใช้จ้ะคือบ่ได้แกะ
นอน
นอนดึกบ่
บ่นะไปนอนดึกแล้วมันหายนอนเคยนอนเลย
นอนดึกบ่จัง แม่นแล้วเนาะเคยนอนเว้นเลยฮอดเวลาก็อยากหลับแล้วแหละ
อืม
คือเห็นนั่นเขาไปขอเป็นเพื่อนได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว
อืม เงียบมาจักขอนเพื่อนเงียบเฮ้ย เงียบคืนนี่น่ะ
โทรศัพท์อยู่ในไปจ้ะ
ไม่ดีจ้ะ
มาเบิ่งหน่อย ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วพี่น้อง
บ่ได้มีรหัสนะ
จับย่อขึ้น ใหญ่หนึ่งเนาะจอกะ ใช้กดมึงดู เล่นเป็นแล้ว คักอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นบ่เครื่องของอันแอมเอาให้นะ
บ่มีรหัส อืม
ไผซื้อให้จ้ะ
นี่นะ มันผู้ใหญ่ใจดีจะบ้านคำนะ
อันเพิ่นซื้อตะกี้น่ะบ่
ย้อนสูบยานี่คอนกรุบกรุบ
มะนาว
อืม นี่ย้อน
อันเพิ่นซื้อตะกี้น่ะบ่โทรศัพท์น่ะ
บ่
ได้ลิ้น
เป็นชื่ออันเพิ่นหาก็ชื่อใหม่ได้ ชื่อใหม่ๆได้
เอาไว้ก่อนโทรศัพท์นะร่วมนำกันก่อน <laughs> ลิ้นอยู่บ่ตอนคืนกะ
ดินอยู่ ฟังเพลง
อ๋อว่าเห็น เด้งขึ้น น้องมะนาวว่ะป้าเพิ่นได้ซิมใหม่แล้วบ่ว่ะ ตั้งเฟซมาขอเป็นเพื่อนว่ะ บ่ค่อยทักมาอันสบายดี อ่านแล้วยกโป้ไป
อืมเงียบแน่นะ เงียบไม่ตอบคืนเนี่ย
เจ้าน่ะอ่านได้อยู่บ่เจ้าน่ะ
ไล่คือเล็กหน่อยแล้ว
ภาษาลาวเฮานี่แหละ
สาระพอได้อยู่
ทักภาษาลาวแล้วมาเมื่อคืนนี่ โอ้ยน้องเอ้ยสองแม่ลูก <laughs> ละถอนงอก กินข้าวกับหยังเกาะมานี่นะ
ต้นเจียว
หึ
ไม่ได้กิน
จ้ำแจ่ว คือเป็นตาแซ่บแต่ละ ข้าวฮ้อนๆเนาะ บ่อยากฮอดยาได้อ
โอ้เจียวใช่แบบผมเสีย
แซ่บได้กินกับข้าวฮ้อนๆบาดยาแล้วฮ้อนท้องบาดนี้ <laughs> แจ่วพริกวะ ฝนตกใหม่ๆที่ช่วงสิออกอยู่เลยหน่อไม้ได้
ว่าหาวะ
ไปส่องมันแห้งดิก็แห้งบ่
พอเห็น
เห็นก็แห้งกองๆก็บ่เป็นตาส่งปวดเนาะ ตั้งแต่ได้น้ำสั่งนี่ มาหน้าเขามือบ่
มาไหนของมึง
กายมาเฮือนเมื่อกี้นี่ เห็นน้องเห็นแอมอยู่ ถาม
ยังอยู่บ่
อยู่
มาว่าฉันไปเรื่อยบ่มันนี่นะ
เราว่าสิไปไส
ไป มันไม่ได้ว่าสิไปใช้มันหาชมมือฉันอีกอยู่ไปดิ
เห็นรถ
อยู่ผู้เดียวบ่
ออกรถใหม่บ่คือเห็นรถจอดสองคัน
บ่ รถมันเอามาที่กี้แล้ว สองคันบ่รถน่ะ
เห็นรถสองคัน
มันบ่อยู่ก็เฮือนสิออกไปเนาะ
คันได้คันคงเบ็ดไล่คันหนึ่งอะ
บ่ได้เบิ่งคักหากรถจักรบ่ช่องนั่นแหละ เห็นสองคันจอดในตารางใกล้ๆเตียง ยันหมู่เรามาเล่นน้ำลาหั่นแหละ กี่ว่าน้องมะนาวได้รถจักรใหม่อีกแล้วบ่ แล้วเห็นแอมย่างออกมา
รถต้องไปเลยจ้ะ
เพิ่นสิไปหาเงินบ่
มาไปอยู่แถวสวรรค์นี่วะ
เราบอกเจ้าในได้ใช่มื้อเช้า
บ่ได้บอกว่าอยู่เพื่อน เหมือนมาเขาไหมเนาะ
กับพ่อไปอยู่เพจงานอยู่แถวสวรรค์กับพ่อได้เงินใช้เนาะ ใครก็อยู่บ้าน งานบ่อนเก่าเพิ่นเคยเฮ็ดบ่
จักมันไปวันใหม่หรือว่าวันนี้
ใจโทรบอกน้องบ่โทรได้ไหม โทรบอกเรามาข่าวบ่
ก็โบราณนี่มันที่ไปได้ มันเอาขายอยู่เราพอดี
เว้าพื้นมา <laughs> เว้าพื้นมาแล้วก็จมแล้วมัน
จมแน่เนาะมาแต่บุญเงินยามาของชิโร่เบิดเงินแสนหนึ่งแสนปลาย บ่เมื่อย
ไผข่าวสโลมนะ
เบิด160,000
เอางามเพิ่นนี่แหล้ว
สาวแอมนะ
บอกให้มาเฮือนมาเฮือนบ่มาบัดบิดบุญได้เนี่ยเล่นมา ขอเงินแม่ใช้ชิโร่
เมื่อย อาจสิเมื่อยย้อนเห็นว่าหิวนอนหิวหยังซอยเวียกในงานนั่นแหละ
ไปดิดมากลางคืนคืนนี่ก็ไปอีกหาดิน แม่บอกว่า วันนี้จะไปใช่ไหม
เป็นบ้านไหน
บุญชิโน่จักคือเขาว่าบุญชิโน่
บอกว่าพังกับปล่อยเนาะใหญ่เลย <laughs> เมื่อยไปเมื่อยลิ้นหักมาเอง เฮ็ดแนวใดซะบอกก็บ่ฟังเนาะ
อืม
อยู่เฮือนยาแน่ว่าแม่ให้แม่รามาแม่เว้าแม่จม น้องโทรไปก็บ่รับ
แล้วว่าอันพื้นลูกสาวเราพี่น้อง น้องแอม
บ่รุ่นเดียวกันรู้จัก
คิดยังมะนาว
มีคิดยังน่าคิดอยู่
<laughs> คือคำข้างเป็นตาเสาแท้
มันมีความเมาเลย
<laughs> หึงๆมาหาเทื่อนึงก็บ่มีความเว้า
อืม
มาเขามือให้กระเด็กเลย เบิ่งตากันม่องม่องเงี้ย
มาเขามือมันเบาห้องไร
<laughs>
มันตาข้างเลย นอนแต่มาแต่เช้ามันนอนแปะแปะ
จักว่าเป็นน้ำกินยาจักบ่
แต่มันอยากนอน
จักมันขี้ข้านแน่นะว่าแบบนี้ บอกให้ทักเพเป็นอยู่ทักกูว่า
บ่ทักเลยบ่แพ้น่ะ
โอ้
คือบ่ถือมาทักนำ
บอกให้แก้วงิ้วกับหมากนึงก็บ่แกะชั่วตายดีกว่า
แกะแกะระบัดให้เขาเวลาเนาะ
เขาอีได้เขาก็ชื่ออยู่
ชื่อเบิดอันเป็น10ชอบได้เงินแสนเดียว
เดี๋ยวฉันส่งเสียงฉันเสียงเดียว
หืม
เสียงเดียวได้เสียงเดียวนึง
เท่าไรก็เอาแล้วแหละเฮ็ดได้ได้ซะ ดีกว่าเฮาปะซื่อเนาะ
น้อย
ดีกว่าอยู่ละล่ะ เอามาทักน้ำนอนหลายเจ้าสิเป็นบักเหลืองเลย เป็นแบบคือคนบ่มีคือคนขาดเลือดน่ะนะเห็นว่าแบบเหลืองๆอะเด้ หน้าก็สิเป็นอุปุอยู่เด้บ่แม่นอ้วนเด้บัดนี้มันบวม
อืม
เฮานอนหลายเด้เป็นหน้าไข้หน้าบวม อันภาษาบ้านๆเฮาเพิ่นเอิ้นเป็นโรคขี้บักเหลืองเนาะ คนนอนหลาย
มันนั่งอยู่ตารางไม่เห็น
อยู่เทิง
โอ้ยเนาะ กวนเด๋บ่
แม่น
กินเนี่ยบ่ไป ไปชวนไปหาเตะนี่นะ
คลิปนี้ก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยแม่แล้วอารมณ์บ่ดี <laughs> แล้วเว้าเรื่องลูกสาวเรา ลูกสาวละ ได้จักว่าแหละแพน่ะ ทักน่ะ
แถวสามบ้านแล้ว ไม่ใช่จักว่า
มีคนซื้อไปแล้ว
ชื่อไปไหน
ผายเบิดแล้วบ่ซะคือบ่ทัก
ผายยังอยู่
ลงมานี่จักแล้ว
เอามาทักน้ำมือละเล็กละน้อย
ยังไม่ทัก
หาผู้นึงขับรถไปหาผู้นึงช่วย
มันเป็นจั่งใดแบบอยู่ซื่อก็เมื่อยมีแต่รู้สึกอยากนอนบ่
อืม
บางทีมันอาจจะเคยโตเลยมันบ่แม่นการจักว่าบ่แม่น พักผ่อนเกินแล้วบ่จักบ่ <laughs> แบบมันชินแล้วเด้เฮาเฮ็ดหยัง
อืม
พอเฮาบ่ได้ออกกำลังกายแล้วเฮาไปเฮ็ดหันจับนี่เล็กน้อยก็เมื่อยแล้วบัดนี้ รู้สึกมีแต่อยากเอนหลังนอนแล้วบัดนี้
อืม
เป็นบ่
อืม
เป็นแบบนี้บ่หรือว่าแนวใด
อยากนอนนะ
เวลาเฮ็ดเวียกเลย เฮ็ดน้อยหนึ่งก็เมื่อยบ่
ก็น่าไอ้เวียกอะบัด
ใกล้สิตายแล้ว
มีเวียกอะเฮ็ดไร่อยู่เขามีเวียกเฮ็ด มันบ่มีเวียกนอนอยู่
เอาแพนเด้มาทักก็อันนั้นแหละเวียกเฮา
ใกล้สิตายเนี่ย
เพราะว่าทักแล้วก็ เฮาทักแล้วก็มีผู้ซื้อซอยเด้ ก็พอมีรายได้วะ ทักไปบ่ต้องแบบว่า บ่ต้องพื้นนะทักพอ เฮาเมื่อยแล้วเฮาก็พักแล้วก็ มีแห้งแล้วมาทักอีก บางทีนั่งหลายปวดเอวเนาะ
อืม
มันก็ อาจจะเป็นทิศหนึ่งต่อว่าก็ยังดีกว่าเฮาบ่ได้ทักเลย บ่ได้ทักมานี่จักมื้อแล้วจ้ะ
หลายมื้อแล้ว
คันทักกันได้วาหนึ่งเนาะ
อืม
สามว่าได้ว่าเท่าไรเจ้าขายนะ
มา400
ห่านป๊อดตะ400เจ้าว่าเท่าไรเป็นเงินกีบฮะ
บ่ฮอด 500 ก็200,000บ่
200,000ปลายพุ่นแหล้วเนาะ100 ก็65เลย
แม่น แม่นบ่
ขายน้ำบ้านเฮานี่คันบ่แม่นเจ้าทักหาเพิ่นบ่ได้ชื่อเฮ็ดพุ่นเนี่ย
อืม
นี่เพิ่นอยากอุดหนุนอยากให้เจ้ามีรายได้ เพิ่นยังซื้อแพงขนาดนั้นน่ะ เพิ่นอยากให้เจ้ามีอัน บ่อยากให้ เอ้ยหยัง บ่อยากให้ไปหันไปนี่นะให้อยู่บ้านทักแพพอมีรายได้
อืม
คันเขาขายทั่วไปเขาก็อาจจะบ่ซื้อฮอดพุ่นเนาะ เพราะว่านี่เพิ่นอยากซอยเจ้า เอามาทักนำนี่บ่ละคนสั่ง
ไปอยากได้อยู่คนไทยพู้นอยู่พุ่น
ห่าน เจ้าเป็นได้จังบ่ทัก
<laughs> มันขี้คร้านทักเลย
เฮ้ย
แต่มันขี้คร้านเลยทัก
ผายก็ซื้อบ่ผายนะ
แต่ทักหลายก็มือนี่คัดเบิด
พักผ่อนคัดกับพักผ่อน ทุกๆงานมันก็เมื่อยเบิดนั่นแหละ
ขายไปซื้อให้
ห่านผายก็บ่ได้ลงทุนน้อยหาใช้ได้ ทักแล้วก็แบบ คือนี่แม่นเฮาลงแฮงซื่อเนาะ ทุนเฮาบ่ได้ลงคันสมมุติคือเขาเจ้าทักแพ้ขายโดยตรงนี่ลงทุนทั้งซื้อผาย ลงทั้งแฮงบัดไปขายไปได้กำไรเล็กน้อยเด้ อันนี้เพิ่นซื้อผายให้เจ้าเลย มีแต่เฮาเอาแฮงสู้เอา ทักแล้วเพิ่นก็ซื้อขายได้ราคาดีอีกทักแล้วนะความเพิ่นอยากซอยนะ จักหน่อยปะไว้ก็สิ เฮ็ดหยังได้แพ ผายหั้นนะ
มันก็หึงอยู่ปลาแว่นก็คือปลาแม่นแต่หึงมันสีส้มมันยังอยู่
แม่นอยู่เฮาปะไว้มันก็บ่มีประโยชน์หยังเด้คันเฮาทักแล้วเฮาขายเฮาก็เอาเงินส่วนนั้นมาใช้มาจ่ายในครอบครัวเฮา
ย่างหาย่างแบบ เป็น สีหนึ่งก้อหนึ่งสีหนึ่งก้อหนึ่งสิได้มันมีสองก้อเขามีสองก้ออะไรว่าหนึ่งอยู่
เจ้าก็ทักตัวที่มันมีก่อน บ่มีเลยบ่
มีอย่างหนึ่ง
อันนี้
ยังอันมันหักเห็นน้อยได้มีอยู่อัน ได้แต่โชงชาวบ้านไม่ได้มันหักน้อยได้
มันน้อยโพดแหละ
เห็นน้อย
มันทักนานขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด
มันนาน น้อยเห็นน้อยนะ
เปลี่ยนลายใหม่เจ้าเป็นบ่ เป็นแต่ลายเดียวนี่
บ่เป็น ได้หอยแข้งกะแบบ ก็บ่เป็นคักบ่ได้ลืมเนี่ย ทักแต่หึงเนี่ย
ผ้ายข่อย ข่อยมีอยู่กระบอกไม้
ยามโม่ไม่กินไม่ตาย
เจ้าเคยทักบ่ เป็นกระบอกไม้แบบมันสิมีตะปูน้อยๆน้อย นั่งป้ายเอา
บ่มี
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเข้ากันหรือบ่กับผายเจ้า
ขายชิ้นน้อยๆนะ
อันนั้นมันต้องผายใหญ่เป็นคุยๆเด้
อืม
ที่ใส่กระบอกไม้ทักนะ
อืม
สำบายนั่นน่ะนอนทักไปก็ได้ นอนคือนอนเล่นโทรศัพท์นี่นอนไปไปมา
อืม
สบายตัวนั้นน่ะ <laughs> แต่แบบเข็มนี่ข่อยก็ทักบ่เป็นคือกัน ถ้าว่าผายเส้นน้อยนี่ ทักเพิ่นเอิ้นอิหยัง เกล็ดหอยบ่หรืออิหยังก้นหอยบ่ ลายเจ็บๆนะ
ได้จะแจกมันได้แบบนุ่มๆบ่
แบบเราทักออกมาแล้วมันสิเนื้อแพรมันสิแข็งๆอะเด้
อืม
จักอิหยังเกล็ดหอยบ่
นุ่มๆจ้ะบ่ ทักอันนั้นนาๆบ่
เจ้าก็ลองทักเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดผายเส้นน้อยนะบางทีมันอาจจะงามกว่าเส้นใหญ่ก็มีทักลายที่เจ้าเป็นนะ
ใช่ไหมเอาไปทักไอ้เหี้ย
ซ่าก็อย่ามันดีกว่าเราบ่ได้ทัก
เห็นน้อย
เฮ็ดไปมื้ออย่างบ่ได้ก็มื้อละอันนี้ซะมื้อละศอกเอาได้บ่
ได้อยู่ทำใจทัก
คันมื้อละศอกนี่มันบ่ถึงขั้นกับตั้งทักติทักเล่นๆไปก็ได้ติบ่
อืม
หรือว่าแนวใด
เอาอันไปตั้งทักตั้งทางอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทักไปได้ฮอดเวลาเพิ่นอยากอุดหนุนบัดเฮิงไปเพิ่น บ่อยากอุดหนุนแล้วก็ อยู่หั่นแหละทักแล้วก็บ่มีไผเอาแล้วบัดนี้
อืม
น้ำขึ้นแล้วพาตัก <laughs> ฮอดยามมันแห้งมันก็แห้งแล้วว่ะ <coughs> เจ็บคอเลย อากาศจังได้ร้อนจังได้หนาวกินน้ำเย็นหลาย
อืม
คอแห้ง สมอยสิมีเนาะออกมาให้มานาน
มอยอยู่
มันก็เงียบกับ อันนี้อีกแบบนึงเด้คักไปอีกแบบนึง
จะไหนกับบุญนี้ได้นี่หากรรม
หมุนซะอีก
ไปเพื่อนจะชม เพื่อน
กระใจนั่นครับพี่เนาะ บ้านแม่จะบอกเลย
<laughs> ว่าเรื่องบุญนะยิ้มแป้นนะ ผ่อนน้ำวงบ่
ผ่อนอยู่ ตีใหม่ใส่ดิ
ผ่อนน้ำวงเฮือนไผน่ะ
ถือเบิด เนื้อพวกมือนี่
ว่าแล้วกันเนาะอัน มืออันว่าเฮือนยาน้องแอมน่ะเจ้าไปบ่ตอนแรง บ่เห็น
ไปตอนพ่อมันเห็นบ่
พ่อนตอนไหนวะ
พ่อตอนนั้น
เจ้าเห็นข่อยบ่ซะ
เห็นไทยเสือน่ะอันคืนอันเสือนั่นน่ะ
อ้าข่อยก็ตาเจิมปานนั้นเนาะบ่ได้เห็นเจ้าใดข่อยไปส่องอยู่หม้องนอนหัว ข่อยถามคนในๆว่าอัน มะนาวมาอยู่บ่วะ มากินนี่เห็นนอนอยู่นี่ฮะเมื่อแล้วบ่เขาวะ แบบถ่ายอยู่ถ่ายแต่ว่าเบิ่งแต่นำไอ้นี่แบบมันก็สิมันมืดเนาะเพิ่นเปิดไฟแสงสีนะ บ่ได้เห็นเจ้าอหลีอ๋อเจ้าออกไปพ่นบ่มื้อนั้นน่ะ
ผ่อนนะ
โพดโพพี่น้อง <laughs> บ่ได้เห็นคิดว่าเออเรามาตอนช่วงหัวแรงแล้วเราเมื่อแล้วบ่วะ ถ่ายอยู่คลิป
มือก็มือก็มือมาตรง
แต่บ่ได้เบิ่ง ต้องไปย้อนเบิ่งเจ้าใช้เสื้อสีหยัง
เสือสีบัว
เสื้อสีบัวว้าโพดโพข่อยก็บ่ได้เห็น คันเห็นข่อยก็สิเข้าไปทักเพิ่นอยู่ หา เข้าไปหาอยู่หม้องนอนเพิ่นแหล้ว ก็คือนอนแต่หัวค่ำแท้ว่ะ แบบบ่เห็นคิดว่า
ยายเลิกกินหน่อยกับเขานอน
ข่อยเลยคิดว่าเจ้ามาพี่
ถ้าเกิดบ่เห็นตื่นเช้ามาอยู่อีตีนี่ได้ผ่อนอยู่
เอา <laughs> เรายืมเนาะเรายืมไปใส่ พ่อจนแจ้งพุ่นนะ
คนผ่อนเจ๊ก
จักโมงจะเจ้านอนน่ะ
หมุงมัน10 โมง 11 โมงเนี่ย
บ่เห็น <laughs> บ่เห็นอันนี้ดอกคันมาถามคืนมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นฟ้อนมื้อนั้น เจ้าน่ะเห็นข้อยติ
เห็น ถ่ายทั้งตู้ทั้งตี้อยู่
ข่อยถ่ายกับลูกไง
เจ๊กเว้นลูกยะ
เออยันอาจจะเป็นบางช่วงเนาะ ตอนแรกข่อยมาคนเดียวแล้วก็ หลังๆมานะลูกมานำมันแอวเด้ เด็กน้อยเนาะเมื่อยุนพ่อ <laughs> มาหาลูกโซ่ก็เลยบ่ได้ถ่ายนั่น บ่ได้ถ่ายเฮิง ถ่ายหน่อยเดียว กับบางเพลงก็มันถ่ายบ่ได้มันติดลิขสิทธิ์ ม่วนบ่บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์ก็ม่วนอยู่บ่
ไปกินเหล้ากินเบียร์ ก็ม่วนมาซะนั่นแหละ
<laughs> สำคนบ่ได้กินนะติ ยันว่าอันพรแบบสิอายได้คันบ่เมานะ อายบ่
ก็อายุผ่อนปลาทองถึงอ่ะ
ไปสู่เบิ่งน้ำสร้างแล้วกันว่าเป็นแนวใด เพิ่นว่าพืชเพิ่นน่ะ ไปลงก่อนเจ้า ถามในผักชีกะเขาเจ้าบ่ได้ซื้อมาขายบ่ซั่นก็สิบ่ได้ซื้อมาส้นกันน่ะ ก็คิดอยู่จักว่าเราได้แล้วบ่จักว่ะเพราะว่าหลายมื้อเลยเนาะ2-3มื้อแล้วอะ ใช้บ่มีคุบ่น่ะ
บ่หยุ่มดินแล้ว
มัน
เราเบิ่งชื่อ
น้ำบ่งามบ่
งามอยู่หยุ่มจริงแล้ว
หยวกเบิ่งดู
หยุ่มไหม
เจ้าหั่นแหละหยุ่มข่อยสิถือกล้องนี่ <laughs> โอ้3 บาท 4 บาท หาเทื่อหยวก
บ่แห้งเนาะ
บอกแห้งปานใด
อืม
มันบ่เต็มปากมันเนาะ
อืม
มานี่อาบน้ำอยู่ให้อยู่หน้าพี่บ่จากเมืองน่ะ
บ่ว่าเพื่อนเจ้า
เอ๊ะ เพราะว่าอยู่เฮือนบ่ได้สูบเนาะใช่
มีม่วงพวกนั้นนะพอได้กินได้น่ะ ไปเถอะอยู่ของม่วงน่ะเดี๋ยวมันกิน
ม่วงไผล่ะ ฮะ ของไผล่ะ
ของข้าชี
โอ้ยของเพิ่น <laughs> สรุปแล้วอยู่ลุ่มนี่เย็นก็ฮอดอยู่เทิงเนาะ
อืม
เทิงมันแหมสังกะสี น้ำสั่งแล้วก็บ่ออกแห้งสีพืดๆคันพักเจ้าอันงามมัน
คือชะ
เจ้าสิได้หดหลายกว่าเก่าแล้วบัดนี้
อืม
พักขึ้นหดหน่อยมันแดดมันก็ตายแดดแล้วบัดนี้ มันคล้ายๆว่าเขาคล้ายๆน้ำร้อนลวกนะเฮาหดบ่ทั่ว หากระปุกพักหยังแหละ
ผักบัวผักหอม
ผักหอมป้อมกับผักบัว
อืม
ชื่อน้ำไผ่ใส่ผักบัวนะ
เดี๋ยวหน้าป่า
ปะกองพุ
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ย น้องมะนาวเพิ่นก็นั่งเครื่องเติบเลยเนาะ
อืม
ลมกันยาวเติบบ่ฮู้สิลมหยังแหละก็สิได้ขอโจคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า แม่นายนภากับน้องอันมะนาวขอกล่าวคำว่า
สวัสด
สบายดีีโดยเนาะพี่น้องมาหาน้องมะนาวมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้าได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหว่านอัน ในผักหอมป้อมกับ ปลูกผักบัวเนาะ น้ำสางก๊อกเพิ่นก็เฮ็ดหัวแล้วเป็นที่เหี้ยมห้อยพี่น้องเอ้ย ครับเพิ่นว่า โยมน้ำสางก็พืดพืดว่าซั่นเพื่อสิได้คู่หนึ่งก็จนปวดเบิดแขนแล้วว่ะ จักมันเป็นน้ำหยังน้ำก็ออกบ่แห้งว่ะ สิพืดพืดว่าซั่น เนาะกับอันแม่แล้วก็ว่า ช่วงนี้หันมะนาว บ่ค่อยเฮ็ดเวียกแล้วว่ะ เมื่อยแล้วว่ะ เฮ็ดมีแต่นอนนะนอนเบิดมื้อเบิดเว้นตอนกลางคืนก็ บ่ได้นอนดึกนอนดื่น ประมาณทุ่มกว่า 2 ทุ่มก็หลับแล้ว แล้วก็นอนตื่นก็เช้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอมายามตอนเว็น ลาวก็อยากนอนอีก มีแต่นอนหั้นนะ บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง แม่เพิ่นว่า แพก็บ่ได้ถักแล้วเนาะ ช่วงนี้ แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเล็กน้อยน่ะเมื่อยแล้วอะเนาะ แม่ว่าแกะงิ้วก็บ่ได้แกะซอยว่าซั่น มีแต่นอน คันเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วรู้สึกเมื่อย คันได้นอนอยู่แล้วมีแฮงแล้วอะ อาจสิเป็นย้อนลาวกินยาบ่เนาะ เป็นนำยาให้พักผ่อนซี้บ่ หรือว่าเคยชินเนาะ เฮาเคยแบบ เคยพักผ่อน บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแหละ พอเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละ รู้สึกว่าเมื่อยไวจั่งซี้บ่ หรือว่าแนวใดเนาะ อ่ะ พี่น้องลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง คิดเห็นกันเข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ อ้าว ถ้าหากว่าแม่ในนภานี้ได้เว้าบ่ถูกบ่ต้อง หรือเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ แล้วขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบ และก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ในนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี